ส่วนช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องๆกลุ่ม Peace Media ค่ะ พวกเขาจะพาไปชมมัสยิดอายุกว่า สามร้อย ปีในพื้นที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสนะคะสำหรับที่นี่แล้วเคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อค่ะ แต่ว่าในระยะหลังก็มีปัญหาเรื่องของความไม่สงบเข้ามาทำให้วิถีคนในพื้นที่นั้นได้รับผลกระทบไม่น้อย เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ติดตามจากบ้านฉันวันนี้ค่ะ
มัสยิดสามร้อยปีหรือมัสยิดวาดีอัลฮุเซนแห่งนี้เป็นมัสยิดที่มีอายุมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยอยู่ที่ตำบลลุโบซาวออำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส นอกจากจะเป็นสถานประกอบศาสนกิจทางศาสนาของคนในชุมชนแล้วความเก่าแก่งดงามเป็นเอกลักษณ์ทำให้ก่อนหน้านี้มัสยิดสามร้อยปีเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนราธิวาส
Tubik daripada paya dia asal, dia jalan mari ke tepi bukit. Jalan ke tepi bukit. Mari tengok di sini, di tempat kita duduk. Tengok tali dia caruk molek ke. Tanah luar lek tu luar lek ni comel. Lepas pula di kawasan ni ada pemanok besar. Dia pilih sini, dia pojok kayu di pamanok besar.
มัสยิดขนาดใหญ่สร้างด้วยไม้ตะเคียนทั้งหลังแต่ไม่ใช้ตะปูเหมือนสิ่งปลูกสร้างอื่นทำให้มัสยิดวาดีอัลฮุเซนโดดเด่นและดึงดูดผู้คนเพื่อเข้ามาท่องเที่ยวเยี่ยมชมความสวยงามเสมอ ก่อนหน้านี้นอกจากการทำสวนชาวบ้านที่นี่มีรายได้จากการทำสินค้าโอท็อปขายให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นของที่ระลึกแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบต่อเนื่อง คนก็เที่ยวน้อยลงทำให้รายได้ในชุมชนลดลงด้วย
Belum daripada kejadian Heka ni, boleh katakan kebanyakan orang luar mari. Ha, banyak orang luar daripada luar-luar negeri lah. Kalau kita negeri jiran ni tak kena sebut. Biasa eh. Nah, negeri jiran seumpamanya Malaysia dan lain lagi itu biasa.
Sangkut paut Malaysia.
Luar daripada Malaysia, luar luar daripada negeri jiran ni, Eropah dan Amerika.
Orang duk duk mari tu.
ความไม่สงบต่อเนื่องถึงแปดปีแล้วอาชีพของคนที่นี่เปลี่ยนแปลงไปหนุ่มสาวเดินทางออกไปทำงานข้างนอกผู้คนที่มามัสยิดก็เปลี่ยนจากนักท่องเที่ยวเป็นเพียงชาวบ้านที่มาละหมาด แม้ตอนนี้พวกเขาจะปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแต่ความหวังของทุกคนยังอยากให้บ้านของพวกเขากลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะไม่ใช่รายได้ที่จะกลับมาเท่านั้น แต่หมายถึงผู้คนที่จะเข้ามาเยี่ยม ลูกหลานที่จะกลับคืนมาและวิถีชีวิตที่ไร้ความกลัว นักข่าวพลเมืองชมรม Peace Media มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชรายงาน